จุกกู้สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเสดอนทุกท่านด้วยนะครับเอาอีกแล้วนะใครที่ได้ตามสูงแรกของเราเมื่อวานนะครับต้องบอกว่าแตกเต็มเปียอีกแล้วนะครับเต็มอิ่มกันทุกคนเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับส่วนบอลเน้นตัวแรกของเราตัวแรกเลยขอมองไปทางเบอร์ตันอันเบียนเจอกับแคมบริดจ์ยูไนเต็ดเตะกันเวลาตีสองของลีกวันอังกฤษนะครับมาดูกันที่เบอร์ตันอันเบียนนะครับฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างดีพอสมควรสามเกมหลังยังไม่แพ้ใครเลยชนะไปถึงสองเกมเสมออีกหนึ่งเกมส่วนแคมบริดจ์ช่วงนี้เรียกได้ว่าย่ำแย่เป็นอย่างมากโดยไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันแล้วนะแถมเกมล่าสุดต้องบอกว่าโดนไปถึงสี่เม็ดนะครับเกมที่ทั้งคู่เจอกันถ้ามองจากสถิติบ้านใครคนนั้นได้เปรียบบ้านใครคนนั้นครองเกมครับแถมฟอร์มแคมบริดจ์เรียกได้ว่าแย่พอสมควรสำหรับช่วงนี้เกมในบ้านเบอร์ตันมองว่ายังไงเกมนี้เบอร์ตันขยันยิง แน่นอนนะครับบอลเน้นตัวที่สองขอมองไปทางเอลเช่เจอกับอันเดล่า ซี เอฟ ในบอลสเปนลีกสองเวลาเที่ยงคืนนะครับมาดูกันที่เอลเช่นะครับสามเกมหลังยังไม่ชนะใครเลยแพ้ไปถึงสองเกมเสมออีกหนึ่งนะครับส่วนอันเดล่านะครับไม่ก็ไม่ได้ต่างกันนะสองเกมล่าสุดคือแพ้ทั้งหมดเรียกได้ว่าฟอร์มย่ำแย่กันทั้งคู่แต่ต้องบอกว่าเอลเช่ในบ้านไม่ธรรมดาเลยนะไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันแล้วนะครับมาเกมนี้ได้เล่นในบ้านเอลเช่ผมมองว่ายังไงเกมนี้เอลเช่เท่กว่า แน่นอนนะครับบอลเน้นตัวสุดท้ายขอมองไปทางบียาเลอันบีนะครับเจอกับเอ็ดมันยอนในบอลสเปนลีกสองเวลาตีสอง มาดูกันที่บียาเลอันนะครับเป็นทีมที่แนวรับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากโดยที่ห้าเกมหลังนะครับห้าเกมล่าสุดยันเสมอได้ถึงสี่เกมส่วนเอ็ดปันยอนฟอร์มก็ร้อนแรงไม่แพ้กันนะโดยที่สองเกมหลังชนะทั้งหมดนะครับและไม่เสียสักประตูเลยนะสำหรับเอ็ดปันยอนนะครับแม้บียาเลอันเกมรับจะเหนียวแน่นแต่ผมมองว่าไม่น่าต้านเอ็ดปันยอนไหวแน่นอนครับยังไงเกมนี้ผมมองว่ายังไงเอ็ดปันยอนน่าต้อนได้ แน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับสามคู่เน้นๆของเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ